สวัสดีนี่คือเฮียจีวอน เทวดาน้อยจีวอนครับบักจีวอน สวัสดีทุกคนยามบ่ายๆ สิบหกนาฬิกา สิบเก้านาที ก็ มาทักทาย ตอนเย็นๆค่ำๆขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ขับรถบนท้องถนนก็ขอให้ปลอดภัย เลิกการเลิกงาน กลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยครับ บักสบง นี่คือบักสบง บักสบงครับ มันจะกระโดดหนึ่งสองสามปุ๊บ <laughs> มันเก่งครับบักนี่ดูความดื้อของมัน คนดื้อคนมึน บักดื้อบักมึนคือบักสบงครับ หนึ่งเดียวเหมือนกัน คนละแนวทางกันกับเฮียจีวอน เฮียจีวอนเขาสงบนิ่ง เฮียจีวอนเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่บักสบง มันยังต้องโชว์พลัง มันยังต้องใช้พลัง พลังเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง บักสบงมันจะไม่อยู่นิ่ง มันคือบักสบงครับ คอยดูมันจะดื้ออะไรอีก บันเทิงแต่ละวัน บันเทิงมากๆ ก็สวัสดีนะญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ อยู่ทางใกล้ทางไกล มาทักทายด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูไม่ได้เกิดจากพ่อแม่เหรอ เกิดจากพร้อม
บักสบง เฮียจีวอนครับเฮียจีวอน
สวัสดีครับ ผมชื่อจีวอน แห่งสำนักสงฆ์แก่นคันสู
บักสบง ดูมันนอน
สวัสดีครับ ผมชื่อจีวอน บุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน
นี่คือบักสบงครับ
เห็นเป็น
บักสบง
เหมือนคนต่างจะมี
สบงเขาอยู่ในวัยที่ กำลังต้องใช้พลัง ส่วนบักนโมนี่บักนโมครับ บักนโม บักนโม นี่คือบักนโมครับ อ๋อ นั่น คือเฮียจีวอน นอนครับ ทักทายเห็นว่าเฮียจีวอนทักทาย สวัสดีครับผมชื่อจีวอน จีวอนครับ เห็น นอนขี้เซาแบบนี้เนี่ย เวลานั่งสมาธินี่เก่งสุดยอดเลยนะเฮียจีวอนนี่ อ่อนอ่อนอ่อนพ่อ ดูพุงมันดูพุงมัน พุงมันจับพุงบ่นอ โจกพุงบ่นอนอน คอยดู คนจะโดนจกพุงเนี่ยพุงมัน พุงบักจีวร ขาวใสครับชมพู อ่า นี่สวัสดีแปดสิบเอ็ดท่านแปดสิบเจ็ดท่านมาดูเฮียจีวรมันนอนเปิดพุง <laughs> มันนอนเปิดพุง หันมาด้วย <laughs> จีวร ดื้อ หมึกดื้อ เฮียจีวรเขาเคยดื้อเคยดื้อมา โอ้เมื่อปีที่แล้วก็ดื้อเวลาอยู่คนเดียวดื้อมากๆแต่ตอนนี้มีน้องมีน้องๆมาอยู่ด้วย ก็เลยไม่ดื้อครับ ก็จะนิ่ง ก็จะนิ่ง เฮียจีวรครับ ง่วงก็ง่วงอยากนอนก็อยากนอน อยากออกไปเที่ยวก็อยากออกไปเที่ยว ออกไปแล้วครั้งหนึ่งเพิ่งกลับมาอากาศร้อนแดดร้อน แดดร้อนก็เลยพาขึ้นกุฏิครับ เนี่ยเฮียจีวร มาเที่ยวลาวอีกนะ เฮียจีวรสุดหล่อโอ้เจริญพรคุณโยม โยมจากสปป.ลาวเนี่ยเลยเนี่ย ใช่ไหม มีโอกาสได้ไปได้ไปแน่นอน เดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไป มาเที่ยวลาวอีกนะคะเฮียจีวรสุดหล่อขอบคุณเข้ามาทักทาย คุณโยมอุมาพรเจริญพร บรรยากาศเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ ถ้าน้องเฮียจีวรนายแบบสแตม สแตมที่จำหน่ายหมดเร็วที่สุดในประเทศไทยใช่ถูกต้อง เฮียจีวอนเขาทำสแตม ไปรษณีย์มาทำสแตมให้เฮียจีวอนเปิดจองภายใน ภายใน สี่ห้า ชั่วโมงหมดเลย สบายดีจีวอน เอฟ ซี จาก จากประเทศลาวจากฝั่งลาวเด้นี่โอ้คุณโยมจากฝั่งลาว เจริญพร อ่านออกอยู่ภาษาลาวก็อ่านออกพิมพ์มาเลย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง พิมพ์มาได้เลยใครที่อยู่สปป.ลาวพิมพ์ภาษาลาวมาได้เลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ถ้าจะไปหาน้องจีวรกับน้องๆสามารถไปวันไหนได้มาได้ทุกวัน มาได้ทุกวันแต่ว่าเป็นช่วงกลางวัน ถ้าโยมผู้หญิงอย่ามาคนเดียวห้ามมาคนเดียว โยมผู้หญิงก็ห้ามมาสองคน ต้องมีผู้ชายมาด้วยเออ ถ้า ผู้หญิงมาคนเดียวนี่จะไม่ให้เจอไม่ให้เข้า เพราะว่าเป็นเขต สังฆวาส เป็นเขต เขตพระสงฆ์ก็เลยไม่ไม่ไม่สะดวกให้โยมผู้หญิงเข้ามาคนเดียว ต้องสองคนสามคนหรือว่าให้ มีผู้ชายมาด้วยมีผู้ชายมาด้วย คุณโยมสุดคนึงขอบคุณมากกับการทุกทุกแชร์ทุกแชร์ที่แชร์ให้ แชร์โพสต์แชร์คลิปนี่เขาแชร์ทุกโพสต์ทุกคลิปเลยคุณโยมสุดคนึงนี่สุดยอดมากเลย เอฟ ซี เยอะมากขอบคุณมากมาย คุณโยมพนิดามากแก้วน่ารักมากขอบคุณสาธุ คุณโยมศรีไพรสาระขอบคุณมากที่เข้ามาทักทาย พ่อหนุ่มน้อยน่ารักขอบคุณครับผมสาธุ สตรีเหล็กคุณโยมสตรีเหล็กจีวรน่ารักมากอยากไปเที่ยวหาจังอยู่เชียงรายถ้าอยู่ไกลไม่ต้องมาไม่แนะนำให้มาเสียเวลาเสียเงินเสียทอง เสียเวลาเปล่าประโยชน์ คุณโยมรัชดาพรยะถาเทศกราบนมัสการสาธุสาธุ สาธุเช่นกันคุณโยมขวัญ สวัสดีน้องจีวรสวัสดีคุณโยม จากสปป.ลาวสวัสดีกราบนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยม สวัสดีเทวดาน้อยจีวรสวัสดีครับ นอนผึ่งแอร์ครับผมเปิดแอร์อยู่ โอ้ยขอความเยอะมากเลย คุณโยมอัครพงศ์สวัสดีครับเฮียจีวรขอบคุณคุณโยมที่เข้ามาทักทายนะ คุณโยมอัครพงศ์ราชวงศ์ นามสกุลเพราะมากเลยราชวงศ์ สวัสดีค่ะเจริญพรคุณโยมคุณโยมมาริสาน่ารักมากเฮียเลยจีลุกจีวร กราบนมัสการเจ้าค่ะขอบคุณคุณโยมนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อจีวรน่ารักขอบคุณมากมาย สาธุ เฮียจีวรเนี่ยคือเฮียจีวรตัวจริงเสียงจริงนะ ตัวจริงเสียงจริงครับผม เนี่ย นอนอยู่ เขา ไปเที่ยวกลับมาแล้วไปเที่ยวกลับมาแล้วอากาศร้อน อยากไปเที่ยวหาเฮียจีวอนจังเลยแต่อยู่พิษณุโลกคุณโยมไม่ต้องมาอยู่ไกลไม่ต้องมาต่างจังหวัดไม่ต้องมา เพราะว่าการที่จะเดินทางมาหาเฮียจีวอนเพียงแค่ ห้านาทีสิบนาทีนี่มาเจอเฮียจีวอนห้านาทีสิบนาทีมันไม่คุ้มกับการเดินทาง ไม่แนะนำให้มาไม่ต้องมาเสียค่ารถเสียเวลาเสีย หลายๆอย่าง ไม่คุ้มกัน ดูไลฟ์ก็ได้ดูไลฟ์สดก็ได้ ดูไลฟ์สดก็ได้ จีวินนอนเบาะหลวงตา นอนเบาะหลวงตาแมนจีวอนเขาซื้อจีวอนบ่แมนจีวิน กราบนมัสการเจ้าค่ะเฮียจีวอนน่ารักมากขอบคุณคุณโยมสาธุสาธุ น้องวืดน้องวีดคนรักแมว บักสบงมันอิจฉา บักสบงมันอิจฉาพี่ พ่อไม่ไลค์หนูจะเลยหนอบักนโมนโม เฮียจีวอนครับ นอนพึงแอร์อยู่ คอมเมนต์เยอะมากมากเลย น่ารักค่ะหลวงพ่อเจริญพรคุณโยมถุงเงินบ้านแมวสวยจำวัดหรือเจ้าคะเทวดาน้อยจีวร นอนเขานอนอยู่ คุณโยมยาดาคิดถึงเฮียจังเลยขอบคุณสาธุ คุณโยมรัตจาพรยถาเทศสบงไปไหนสบงมันโนนไปนอนเนาะ ไม่มีใครเล่นกับมันสบงสบงนี่ต้องมีคนเล่น ต้องมีคนเล่นกับเขา เขาถึงจะเล่น ถ้าไม่มีคนเล่นนี่เขาจะหากวนคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เขาก็ไม่ไม่เล่นด้วย เฮียจีวอนก็ไม่เล่นด้วย เขาก็เลยโอเค ไปนอนดีกว่า สวัสดีค่ะมีแมว มีน้องแมวสี่ตัว แต่ฝึกสวดมนต์ไม่ได้เลยฟังแป๊บเดียวดิ้นเลย อยากมีแบบเฮียจีวอนเฮียจีวอนเขาเก่ง ค่อยฝึกเรื่อยๆคุณโยม อย่าไปหาเที่ยวหาอยู่อยู่ระยองแต่ไปเที่ยว หลายๆที่ ทาสแมวเฮียจีวอนขอบคุณคุณโยมมีโอกาสก็มา มีโอกาสก็มาได้ คุณโยมสมหมายแปลงคำเฮียจีวอนหล่อมากขอบคุณสาธุ รับชมจากกรุงเทพเจ้าค่ะติดตามน้องจีวรกับน้องๆตลอดขอบคุณคุณโยมนะ ขอบคุณที่ติดตาม อยากเห็นน้องนโมกับนำโชคนำโชคมันออกไปข้างนอก นำโชคมันออกไปข้างนอกมันยังไม่เข้ามาเลย มันติดเที่ยวไอ้นำโชคดูเฮียจีวอนไปก่อนนโม เห็นแล้วนโมเลย เฮียจีวอนครับ ตาจะปิดแล้ว ตาจะปิดแล้ว ตาปิดแล้ว สบงกับน้องนโมก็น่ารักน่ารักมีแต่ ตัวน่ารัก น่ารักที่สุดดูแลดูแล้วมีกำลังใจทำงานขอบคุณคุณโยม ขอให้มีกำลังใจในการทำงานทุกคน ถ้านอนน่ารักมากขอบคุณสาธุ น้องนำโชคอยู่ไหนนำโชคมันอยู่ข้างนอก เราไปเที่ยว เฮียจีวอนอายุเท่าไหร่อายุสามขวบ สามขวบกับหนึ่งเดือนพฤษภา มิถุนาอ่าสามขวบกับหนึ่งเดือน เฮียจีวอนสามขวบกับหนึ่งเดือน เฮียจีวอนมีสมาธิน้องสบงสมาธิสั้นเหมือนหนูเลย ใช่ เจ้า สบงสมาธิเขาสั้น
สวัสดีครับ
คุณโยมปนัดดาสารพงศ์รักนะขอบคุณมากมายสาธุ เฮียจีวอนน้อยนโมครับนโม นโม นโมมันเนอะ
สวัสดีครับผมชื่อจีวอน
นโมครับ เฮียจีวอนครับ สงสัยเก็บแรงไว้เล่นตอนกลางคืนถูกต้องกลางคืนเขาไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าท่านเข้ามาดูเข้ามาชมขอบคุณมากมาย สาธุ อยากเห็นก้อนทองเจ้าค่ะก้อนทองก็บักนโม บักนโมกับบักก้อนทองมันตัวเดียวกัน มันตัวเดียวกันเปลี่ยนชื่อใหม่ คุณโยมวลัยวันจรัสรัตนกุลเฮียน่ารักขอบคุณมากมายสาธุคุณโยมสัตตาพรยถาเทศสวัสดี ครับน้องนโมสาธุ อยาก อะไรเนาะคุณโยมเรนูจรัสจันทร์สวัสดีค่ะเจริญพรคุณโยม ทุกคนเลยทุกคนเลยคุณโยมกุหลาบไฟกุหลาบไฟเอ็นดูจากเพชรบุรี เพชรบุรี สาธุคุณโยมกุหลาบไฟขอบคุณที่เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาทักทาย เอฟ ซี เฮียจีวอนทางระยองเยอะมากๆโอ้ที่บ้านที่บ้านดูเฮียจีวอนทุกวันเลยขอบคุณมากคุณโยม ทางระยอง มีโอกาสจะไป พาเฮียจีวอนไปกินทุเรียน <laughs> มีโอกาสเดินทางไปแถวนู่นจะพาเฮียจีวอนกินทุเรียน ขอแชร์ให้เจ้าค่ะขอบคุณคุณโยมที่แชร์ให้ อืม แชร์ได้ไม่เป็นไรขอบคุณมากมาย น้องนโมเป็นหนุ่มหล่อเป็นหนุ่มแล้วคุณโยมเอสเฟสโซปั่น เพิ่มซอส อ่าขอบคุณที่เข้ามาทักทาย แล้วก็โยมงามนิดชัยเจริญมีวาสนาแต่ดูไลฟ์สดแก่แล้วไปไม่ได้คุณโยมไม่ต้องมาแค่ดูไลฟ์แค่เมตตาแค่รักเมตตาก็พอแล้วขอบคุณที่รักเมตตาน้องๆเฮียจีวรเนาะ เหงาคิดถึงรอดูจากชลบุรีค่ะพระอาจารย์เจริญพรคุณโยมจากชลบุรี ขอบคุณมากมายอ่านไม่ทันขออภัยนะคอมเมนต์ สียอดกุมารมีบุญที่ได้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงตาขอบคุณคุณโยมอุมาพร น่ารักจังเลยเฮียจีวรใช่เปล่านี่คือเฮียจีวรครับตัวจริงเสียงจริง เฮียจีวรตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวไล่อ่านคอมเมนต์ล่วง น่ารักมากขอบคุณสาธุ คุณโยมพุทธิการัตน์วงวุฒิตาคุณหลับพักผ่อนครับผม เอมอมรปิยวงศ์คุณโยมเอมอมรปิยวงศ์นโมมาแล้วครับครับผมสาธุ บอกไปเล่น แลนใสตีมือนี่บอกได้ไปแล้วไปแล้วกลับขึ้นมาแล้ว น่ารักครับขอบคุณคุณโยมสาธุนโมรอรอ คุณโยมแจ็คแจ็คคงแก้วเทวนาน้อยเฮียจีวรของแท้ของแท้ครับ ของแท้ โอ้ภาษาอังกฤษอีหยังหนออ่านบ่ออกเลย เนี่ย ดูมัน ปล่อยตัวนอนปล่อยตัวเรียก คุณโยมพยอมกระต่ายเล็กเจริญพรเนาะ น้องๆน่ารักทุกตัวเลยหลวงตาเลี้ยงดูแลดีมากพยายามเลี้ยงให้ดีๆ เอฟ ซี จากนนทบุรี ขอบคุณคุณโยมจากนนทบุรี รักเฮียจีวรรักเฮียมากสาธุ ดูทุกวันค่ะขอบคุณคุณโยมสาธุ คุณโยมเกลียวทองเทพเชา รับชมจากปากช่องจากปากช่อง เฮียจีวรใช่เปล่าใช่ใช่เฮียจีวรนี่แหละเฮียจีวร คุณโยมจากปากช่องขอบคุณที่เข้ามาทักทายเข้ามาคอมเมนต์ คุณโยมทันทัน โรจนกุลใช่ไหมน่ารักมากๆเลยสี่ยอดกุมาร หลวงตาสอนดีขอบคุณสาธุ คุณโยมเอฟโซปันขนาดนอนยังรอ เลยเฮีย โยมวิทยาพรเพ็งสวรรค์วิชยาพร สบงตัดไข่หรือยัง ตัดแล้วไอ้บงมันตัดแล้ว เหลือยังไม่ตัดก็คือบังนโมบังนโมยังไม่ตัดเลย ชื่อนี้ อะไรชื่อนี้เจ้าค่ะหลวงตา รับชมจากอุดรโอ้จากอุดร ชื่อนีนีน่าโอ้ ชื่อนีน่าจากรับชมจากอุดรขอบคุณคุณโยม สายตาก็ไม่ค่อยดีขออภัย หลับสบายครับ ชีวัน ไป ใช้เชือกขาวนั่งสมาธิไป ใช้เชือกขาวนั่งสมาธิไป ไปบงบงบง มาบอกบง บง ใช้เชือกขาวไป หมกชบงไป ชบงมันดื้อ เดี๋ยวก่อนจัดพื้นที่ก่อน อันนี้จะแนะนำ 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 ท่านเป็น อนุตตราจารย์ชิงไห่ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ท่านเป็นคนที่ นำ เป็นคนที่นำเป็นอาจารย์ที่นำทางจิตวิญญาณ ทางเวียดนาม ท่านอยู่ประเทศเวียดนามท่านรักเฮียจีวรมากเลยท่านมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกเลยนะ อาจารย์ชิงไห่นี่ อาจารย์ชิงไห่ท่าน บวชภิกษุณีมานานมากเลย แล้วก็ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เนี่ย นี่คือหนังสือหนังสือท่านเยอะมากเลย อนุตตราจารย์ชิงไห่ ท่านท่านรักเฮียจีวรมากรักรักมากๆเลย ท่านมีลูกศิษย์ลูกหานี่ ทั่วโลกเลย ห้าสิบห้าประเทศท่านมีลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ท่านเยอะมากๆเลยอาจารย์อาจารย์ชิงไห่นี่ สุดยอดมากเลย ท่านมอบรูปมอบรูปนี้มาให้เฮียจีวรมาแขวนหน้ากุฏิท่านบอก ลูกศิษย์ท่านทั่วโลกเลยนะอาจารย์ชิงไห่นี่ ผู้นำด้านจิตวิญญาณ สุดยอดมากเลย เนี่ยบุญเก่าของเฮียจีวรเฮียจีวรเขามี บุญเก่า บุญเก่าเยอะ บักสบงบักสบง บักสบงมันมองพี่ เฮียจีวอน เฮียจีวอนรอนั่งสมาธิครับ รอฟังธรรม บักสบงมันนั่งมองพี่ สบงครับ สบงครับ นั่นนั่นนั่น ไปให้ไอ้ให้หยัง สบง สบงมันจะไปกวนพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อจีวอน
มาสุดท้ายท้ายสุดจีวร
สวัสดีครับผม
ลาขึ้นไปนั่งเด้อ ใส่เสื้อขาวก่อนครับ
อ่อนน้อมถ่อมตน
เนี่ยเฮียจีวอนถ้าใส่เสื้อขาวนี่เขาเขาจะรู้หน้าที่ของเขาเลย ไปดูนะ ครับโอ้ยใช้ให้แล้ว เร็วๆหน่อยพ่อเขาบอก อ่ะ หันหน้ามาลูก เอ๊ะคือบอกหันหน้ามาป่ะ อืม บอกหันหน้ามาหรือป่ะ เก่งไหมเฮียจีวอนนี่เฮียจีวอน
ลองขยับทุกทางขึ้นไหม
วันนี้สีเหลืองเลย
หายใจไม่ว่าใครจะมองก็เลยไม่ต้องไปสน ลองหลับตาพิจารณาลมหายใจ ใจว่าทุกข์
สุดยอดมากเลยนะเฮียจีวอน ก็เก่ง สุดยอดมากเลยอาจารย์จิงไห่ อาจารย์จิงไห่ท่านชมเฮียจีวอน มากเลยท่านบอกว่าเทวดามาเกิดท่านบอก อาจารย์จิงไห่เนี่ย นี่คืออาจารย์จิงไห่ท่านบอกว่า เฮียจีวอนนี่คือเทพมาเกิดท่านบอก ท่านรักมากเลย หนึ่งเดียวเลยโอ้โอ้ยคิดไปว่าละ
สวัสดีครับ ชื่อจี
อ่า ใส่แว่นผิดชีวิตเปลี่ยน
สิ่ง สวัสดีครับผมชื่อจีวอน บุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน ถึง
อาจารย์ชิงไห่เนี่ยอาจารย์ชิงไห่ผู้นำผู้นำจิตวิญญาณ จากเวียดนามท่านมีลูกศิษย์ลูกหานี่ ทั่วโลกห้าสิบห้าประเทศ ท่านบวชเป็นเป็นภิกษุณีนี่ อนุตตราอนุตตราจารย์ชิงไห่ ท่านออกหนังสือเยอะแยะมากเลยกุญแจสู่ รู้แจ้งในทันทีท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ท่าน ให้หลักธรรมธรรมะอย่างอย่างดีเลยท่านกินเจ ท่านกินเจมาตั้งแต่เด็ก ท่านเห็นเฮียจีวอนกินผักท่านรักมากมากมาย รักจริงๆรักเฮียจีวอนมากๆเลย เฮียจีวอนท่านบอกว่าอาจารย์ชิงไห่ท่านบอกว่าเฮียจีวอนนี่ เป็นเทพมาเกิด เป็นเทพมาเกิดเทพมาจุติ ก็อย่าง อย่างที่เราเห็นน่ะ อย่างที่เราเห็น มันเก่งครับ ขอบคุณสาธุสาธุ ขอบคุณมากมาย ไปพอแล้ว เนาะ แล้วนักหลานเนาะ เดี๋ยว ให้ดูเป็นขวัญตา แล้ว มึงจะนั่งอีกวะ เราถอดเสื้อเขาเข้าไป ไปปึ๊บอ่าเขาเก่งเขาเก่ง นโม ไปไหนลูก ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วนโม ขออนุญาตลงไลฟ์สาธุสาธุ